วันนี้มา เนื่องจากว่ามันมันมีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ตามคำสั่งอัยการ นะครับของคณะพนักงานอัยการอธิบดี อัยการภาคหนึ่งแล้วก็ มีหนังสือมาสั่งการที่คณะพนักงานของอัยการนนทบุรี มีคำสั่งตามมาตรา หนึ่งสี่สามวงเล็บกไก่นะครับ ถึงพนักงานสอบสวนคณะพนักงานสอบสวนกองบัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งเนี่ย ให้ คนบนเรือคือนายแซนนะครับกับกติกเนี่ย ให้ส่งมอบโทรศัพท์มือถือ เพื่อจะให้พนักงานสอบสวนเนี่ยนะครับ นำไปตรวจสอบที่ อ ของ กระทรวงยุติธรรม ก็คือ คล้ายๆแบบกองพิสูจน์หลักฐานอะเหมือนตำรวจนะครับ เหมือนปอทอย่างเงี้ยนะครับให้ไปตรวจสอบข้อมูลโทรศัพท์มือถือ นะแต่ทั้งสองเนี่ยได้รับคำแนะนำจากทนายความเนี่ยนะ ไม่ยอมส่งมอบให้นะครับ จึงมีความผิดตามมาตราหนึ่งหกเก้านะครับซึ่งมีอัตราโทษจำคุกสามเดือนปรับไม่เกินห้าร้อยบาทนะ ซึ่ง ผมก็เลยมาร้องให้ทางปปปเนี่ยดำเนินการสืบสวนสอบสวน ว่าพนักงานสอบสวนเนี่ยชุดนี้นะครับของกองบัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่ง มีการดำเนินคดีกับนายแซนกับ กติกไหมตามมาตราหนึ่งหกเก้านะครับ ถ้าหากไม่มีการดำเนินคดีก็จะก็ ให้พนักงานสอบสวนทางของปปปเนี่ยแจ้งเรามาเพื่อจะมากล่าวโทษอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าเป็นความผิดตามมาตราหนึ่งห้าเจ็ด
วันนี้เราจะมาดำเนินคดีกับคณะพนักงานสอบสวนของภูธรภาคหนึ่ง
ก็ยี่สิบยี่สิบคน
ยี่สิบคน
อ่าคือตอนนี้เรามาร้องให้สืบสวนสอบสวนก่อน ว่าเขามีการดำเนินคดีกับกติกกับแซนไหมตามมาตราหนึ่งหกเก้าที่เขาขัดคำสั่งพนักงานอัยการตามมาตราหนึ่งสี่สามวงเล็บกไก่ นะครับถ้าหากว่าเขาไม่มีการดำเนินคดีก็ ให้พนักงานสอบสวนของปปแจ้งผมมาผมก็จะมากล่าวโทษตามมาตราหนึ่งห้าเจ็ด กับตำรวจยี่สิบนายนี่แหละครับ
พี่อาจครับในในมือถือที่เราสงสัยที่ให้มีการตรวจซ้ำทั้งของแซนกับของกระติกเนี่ยที่เราสงสัยเนี่ยมันจะมีอะไรอยู่ในนั้นครับ
มีครับเพราะว่าสิ่งหนึ่งคือ อทาง พนักงานอัยการนะครับ เขาก็มีความสงสัยว่า คือมือถือทั้งสองคนเนี่ย นะครับเขาให้ปอทเป็นคนทำ ก็คือตำรวจส่งไปให้ปอท ทีนี้ทาง มันมีข้อมูลบางอย่างถูกลบไป ทีนี้ทางท่านพนักงานอัยการเนี่ย นะครับท่านก็อยากให้หน่วยงานกลางก็คือกระทรวงยุติธรรมเนี่ย เข้ามากู้ข้อมูลและตรวจสอบใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งมันมีข้อมูลสำคัญ ที่เชื่อได้ว่าถ้าหากเป็นการตรวจสอบใหม่เนี่ยโดยหน่วยงานกลางเนี่ย มันก็จะสิ้นสงสัยเรื่องเหตุการณ์อะไรบนเรือต่างๆเพราะว่าสิ่งที่เขาร้องขอให้มีการตรวจสอบใหม่คือก่อนเกิดเหตุแล้วก็วันที่เกิดเหตุและหลังเกิดเหตุนะครับ ซึ่งเป็นสาระสำคัญของคดีนี้ แต่จริงๆแล้วถ้า ถ้าเขาจะมาอ้างสิทธิตามรัฐธรรมนูญอ้างไม่ได้เพราะว่า มันเป็นความผิดตามกฎหมายนะครับและถ้าหากว่าโทรศัพท์มือถือของทั้งสองคนเนี่ยไม่มีข้อมูลอะไรนะครับ ก็ควรจะส่งมอบนะครับ ไม่ควรจะมาใช้ข้ออ้างตามสิทธิรัฐธรรมนูญเพราะว่ามันอ้างไม่ได้เพราะว่า พนักงานสอบสวนเนี่ยต้องปฏิบัติตามคำสั่ง มาตราหนึ่งสี่สามวงเล็บกไก่นะครับซึ่งเป็นคำสั่งของพนักงานอัยการเนี่ยนะครับถ้าหากว่าผู้ต้องหาทั้งสองเนี่ยไม่ยอมปฏิบัติตามหนึ่งสี่สามทับหนึ่งสี่สามวงเล็บกไก่เนี่ย พนักงานสอบสวนเนี่ยต้องดำเนินคดีตามมาตราหนึ่งหกเก้านะครับ โทษอัตราโทษไม่เกินสามเดือนแล้วก็ปรับไม่เกินห้าร้อยนะครับ ซึ่งอันเนี้ยไม่สามารถที่จะปรับที่โรงพักได้ ต้องทำสำนวนส่งไปให้พนักงานอัยการศาลแขวงแล้วก็ ไปฟ้องที่ศาลแขวง นนทบุรีนะครับ ข้อหานี้ต่างหากนะครับอีกคดีหนึ่ง นี้ถ้าพนักงานสอบสวนไม่ทำเนี่ย ก็ต้องโดนหนึ่งห้าเจ็ดนะครับตามกฎหมายเลยนะครับ
พี่อัดครับพี่อัดมองว่าการที่เขาไม่ได้เรียกเก็บ โทรศัพท์มือถือมาหรือว่าปล่อยแล้วก็ไม่มีการตั้งข้อหาแบบนี้ มันมีความผิดปกติเหรอพี่
ก็ผมมองว่ามันเหมือนกับว่า เหมือนกับ ถ้าพูดจริงๆก็คือ เขาไม่ควรปล่อยมือถือคืนให้ตั้งแต่แรกอยู่แล้ว จนกว่าคดีถึงที่สุดหลายๆคดีเราจะเห็นเลยว่า ไม่ว่าจะเป็นคดียาเสพติดคดีคดีอาชญากรรมก็ดีเนี่ย การจะคืนมือถือเนี่ยต้องให้ศาลเป็นผู้ตัดสินก่อน นะ
รายละเอียดของมาตราหนึ่งหกเก้านี่คือเป็นยังไงคะพี่
อัตราโทษอัตราโทษสามเดือน แล้วก็ปรับไม่เกินห้าร้อยบาทหรือต้องจำทั้งปรับ
เป็นข้อหาอะไรคะ
เป็นข้อหาที่ขัดคำสั่งเจ้าพนักงานอัยการ ครับ
ที่อาจนะครับอย่างวันพรุ่งนี้ทางอัยการจังหวัดนนทบุรีเนี่ยตำรวจเดิน
นนทบุรีที่รับคำสั่งมาเนี่ยถ้าหากโทรศัพท์มือถือสองเครื่องนี้ไม่มีอะไรเนี่ยท่านไม่สั่งมาแน่นอนแล้วก็มีการสั่งถึงสองครั้งแล้วเท่าที่ผมจำได้สองครั้งแล้ว
แต่ก็ไม่สามารถดำเนินการได้เลย
แต่ก็ไม่ยอมแต่พนักงานสอบสวนไม่ยอมดำเนินการไงจึงเป็นที่มาของการที่จะมาดำเนินคดีกับพนักงานสอบสวน เนี่ยชุดเนี้ยยี่สิบคนเนี่ยถ้าไม่ยังถ้ายังไม่ดำเนินคดีกับกับกติกกับแซนนะถ้าไม่ยอมมาโทรศัพท์มือถือให้เนี่ย
แต่แต่ในวันนี้เรายังไม่ได้แจ้งถูกไหมเราแค่ขอให้สืบสวนก่อน
เราเราแจ้งคือให้สืบสวนสอบสวนว่าว่ามีการดำเนินคดีไหมถ้าหากว่าเขาไม่แจ้ง เดี๋ยวเราก็จะมากล่าวโทษยี่สิบคนนี้เนี่ยก็หาเป็นเจ้าพนักงานปฏิบัติหน้าที่ไม่ชอบมาตราหนึ่งห้าเจ็ด
พี่อัดครับจริงๆแล้วของสถาบันนิติกับของทางปอทอุปกรณ์ต่างๆก็ดูคล้ายกันไหมครับ
ทุกอย่างเหมือนกันหมดแหละเพียงแต่ว่าเขาอยากให้มีหน่วยงานกลาง นะแต่ผมเชื่อว่าต้องมีอะไรแหละเพราะไม่นั้นท่านอัยการเขาคงไม่สั่งมาหรอก และทำไมสองคนนี้ถึงไม่ยอมส่งมอบนะ มันก็เป็นเรื่องแปลกอะนะ แล้วก็ เท่าที่ผมรู้มาคดีเนี่ยมันมันเริ่มจะเหิมเกิมแล้วก็ ไม่ไม่กลัวกฎหมายมากขึ้น มีการข่มขู่อัยการนะ อของกระบวนการเหล่านี้แต่ไม่ใช่อันนี้ผมพูดตรงว่ามีกระบวนการไปข่มขู่อัยการละนะ เริ่มมีการข่มขู่อัยการ
เป็นใครอะคะขบวนการข่มขู่อัยการที่พี่ได้ข้อมูลมา
อ่าก็คือ อันนี้คือไม่ใช่คนผมไม่ผมไม่ได้พูดถึงคนบนเรือนะแต่มีกระบวนการที่ช่วยเหลือคดีเนี้ยมีการเริ่มข่มขู่อัยการแล้วนะ
ยังไงอะคะพี่ลักษณะ
ก็คือเหมือนกับว่า เหมือนเริ่มมีการข่มขู่ว่าถ้า ยังสอบไม่เลิกยกตัวอย่างนะสมมตินะยกสอบไม่เลิกเงี้ยก็ระวังอันตรายแล้วกัน
พอจะบอกได้ไหมคะว่าคนที่มาข่มขู่คิดขนาดไหน
ไอ้ผมผมผมเอาว่าผมรู้มาแล้วกันแต่ว่าผมบอกไม่ได้หรอกนะเอาว่ามันมีการข่มขู่อัยการแล้วล่ะนะ
แต่ไม่ใช่คนบนเรือ
ข่มขู่ที่อัยการดาวหรือว่าข่มขู่ภาคหนึ่งครับ อัยการภาค
ที่ที่ที่นนที่นนที่นนไม่มีหรอกครับนะมีที่อื่น
ที่ตอนนี้เท่าที่เราตรวจสอบล่าสุดอะค่ะ คดีที่พี่ไปฟ้องไว้ตอนนี้แม่เขาส่งคน
ยังนะ วันนี้เช็คก็ยังไม่มี ก็อย่างที่ผมบอกอ่ะ อย่าลีลามาก จะถอนก็ถอนเลยเพราะว่า มันจะได้จบอ่ะนะแล้วก็อย่างที่ผมบอกอ่ะ เขาสู้เต็มที่อยู่แล้วเท่าที่ผมไปคุยมาเนี่ย ยังไงเขาได้เหลือแค่สามสิบบาทรักษาทุกโรคอ่ะแม่เขาอ่ะ นะถ้าถอนอ่ะ ผมยืนยันว่าจริงๆแล้วผมอยากชนนะกับคนบนเรือในห้าคนเนี่ย เห็นบอกว่าเนี่ยผู้ใหญ่ผู้ใหญ่อะไรสนับสนุนเยอะ
อืม อืม
ผมอยากท้าชน เพราะว่าผมมั่นใจว่าถ้าได้มีการไต่สวนอ่ะ ผมนกได้แน่นะจากหลักฐานที่ผมมีนะครับ
พี่อัดครับ คือตอนแรกพี่สงสัยมาตลอดว่าเป็นเรื่องฆาตกรรม ทีนี้มันมีสองคนที่ไม่ยอมให้โทรศัพท์มือถือ แปลว่าคนที่เกี่ยวข้องกับการฆาตกรรมอยู่เป็นหนึ่งในสองคนนี้หรือเปล่าฮะหรือสองคนนี้เลย
มันตอบไม่ได้ตอบอย่างนี้เดี๋ยวมันโดนเดี๋ยวก็โดนฟ้อง ตอบอย่างนี้ไม่ได้ตอบอย่างนี้มันสุ่มเสี่ยงกับฟ้องหมิ่นประมาท แล้วเราไม่ไม่ตอบดีกว่าเอาเป็นว่าผมเชื่อว่าถ้าไม่มีอะไรเขาคงไม่ไม่ไม่สั่งมาสองครั้งอ่ะ ให้เอาให้ได้โทรศัพท์มือถือสองเครื่องเนี้ย แล้วถ้าไม่มีอะไรทำไมไม่ให้เขาล่ะ ถูกไหมถ้าไม่มีอะไรไม่ให้เขาแล้วตำรวจทำไมไม่ไม่ปฏิบัติตามกฎหมาย จริงๆมันมีคลิปหนึ่งนะผู้กำกับเมืองนนท์น่ะนะครับมีการให้สัมภาษณ์สื่อมวลชนเลยว่าวันนั้นน่ะวันที่วันที่เอาเรือมาเก็บเนี่ย ตกลงเป็นเป็นเป็นอู่ไหนแน่ระหว่าง เอ็น บี ซี กับ ที พี เอ็น นะครับเพราะว่าผู้กำกับเมืองนนท์อ่านโพยเลยบอกว่าเรือเนี่ยเอามาเก็บไว้ที่อู่ ที พี เอ็น ไม่ได้อู่ เอ็น บี ซี อ่าตกลงผมก็เลยไม่รู้ว่า อู่ไหนแน่นะเรือที่เอามาเก็บของกลางไว้ นี่แหละ มันก็เป็นปริศนาคดีหนึ่งที่คือคดีนี้นับวันนับวันยิ่งอัปยศมากขึ้นนะแล้วผู้ใหญ่ทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติที่คุยกับผมบางคนน่ะเขาก็เริ่มรับไม่ไหวแล้ว นะเขาก็รออยู่ว่าเมื่อไหร่จะเปลี่ยนผบตร นะอาจจะดีขึ้นก็ได้นะครับผมเรียนเลยว่าคดีนี้นะ
พี่คะตอนนี้ถ้ายังไม่มีการถอนคดีอะค่ะในนัดไต่สวนเนี่ยก็คือยังเป็นไปตาม
จะเป็นยี่สิบกรกฎาคมในการไต่สวนเพิกถอนแต่ผมมั่นใจว่ามันการฟ้องผมชอบด้วยกฎหมายอยู่แล้ว แต่ว่าส่วนที่ว่าเขาจะถอนก็คือต้องถอนแบบว่าถอนคดีออกไปเลย เขาจะเสี่ยงไหมแม่ เพราะถ้าเขาถอนแล้วเขาไม่สามารถฟ้องใหม่ได้แล้วนะครับตามมาตราสองแปดแปดกับสองเก้าห้าไอ้สองเก้าศูนย์แล้วก็สองเก้าห้า นะครับ แต่ถ้าเขาแก้คำฟ้องผมอะได้แต่ว่าทนายที่จะมาทำก็ต้องโดนผมฟ้องเรื่องมัญญาทนายความเพราะว่าเข้ามา เข้ามาแย่งคดีผมทำอ่าอันนี้ก็ก็โดนอีกทนายความ
ประเด็นของท่านชนบทอะค่ะที่โพสต์เหมือนแบบลักษณะว่าคุณอาจจะ ยุ่งกับเขาเขาจะเตรียมพร้อม
คือจริงๆผมบอกเลยว่า แก่แล้วกลับไปดื่มนมนอนดีกว่า นะเพราะจริงๆแล้วคืออายุเยอะแล้วนะ ไปไป มันคนละมันไม่ใช่เรื่องเดียวกันอ่ะคือผมคิดว่า โพสต์ตอนห้าทุ่มเที่ยงคืนก็รู้อยู่แล้วทำไมถึงโพสต์ตอนห้าทุ่มเที่ยงคืน นะแต่เขาต้องมองว่าเรามาทำอะไร เจตนารมณ์เราคือเราต้องการพิสูจน์ความยุติธรรมให้กับ แตงโมอ่า คดีเนี้ยคนทั้งประเทศรู้ทุกคนน่ะ อยู่ที่ว่าจะพูดไม่พูด มีแต่แค่ตำรวจภาคหนึ่งเท่านั้นแหละที่ที่ไม่ที่ที่ไม่ยอมรับความจริง เท่านั้นเอง